สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทาง Honda นะครับได้ทำการเปิดตัว Honda ซี บี หนึ่งเก้าศูนย์ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด โฉมใหม่นะครับในประเทศจีนอย่างเป็นทางการไปก่อนหน้านี้ไม่นาน กับรถในแนว Adventure Touring Class เริ่มต้น ด้วยการปรับภาพลักษณ์ของตัวรถให้ดูแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เราลองไปดูรายละเอียดด้วยกันเลย Honda ซี บี หนึ่งเก้าศูนย์ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นรถมอเตอร์ไซค์แนว Touring Adventure ที่เน้นความคล่องตัวในการขับขี่ แต่ในขณะเดียวกันความสูงของตัวรถมันก็เพียงพอนะครับที่จะลุยได้ประมาณหนึ่ง มาพร้อมกระจกบังลมด้านหน้าที่สามารถปรับได้ มีการออกแบบท่อไอเสียแบบใหม่ และแฟริงที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ แตกต่างจากรถแนวนี้คันอื่นๆ ระบบไฟของตัวรถนั้นนะครับ จะเป็นแบบ แอล อี ดี ที่มีรายละเอียดการออกแบบภายในที่ดูทันสมัย หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอล พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี Socket ระบบไฟฉุกเฉิน และระบบเบรก เอ บี เอส เสริมความปลอดภัยนะครับ ก็มีการติดตั้งมาให้ด้วยครับ Honda ซี บี หนึ่งเก้าศูนย์ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ซีซี หนึ่ง สูบนะครับ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบหก แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที โดยรุ่นมาตรฐานนั้นจะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนรุ่น เอส อี นะครับ ที่มาพร้อมอุปกรณ์เสริมจะมีน้ำหนักที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัม โดยทั้งสองรุ่นนั้นจะมีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สิบสี่ ลิตรครับ โดยราคาของ Honda ซี บี หนึ่งเก้าศูนย์ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นเริ่มต้นนะครับ ในประเทศจีนนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ หยวน หรือประมาณ แปดหมื่นสี่พัน บาทด้วยกัน สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส